สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม Teeradon Betta นะครับ สำหรับปลา อี พี นี้ก็จะเป็นปลากัดแบล็คสตาร์มุกทองกับละอองดาวนะครับผม ละอองดาวจะมีคู่หนึ่งนะครับผม ครับ ปลาคลิปนี้ครับจะมีทั้งหมดหกคู่นะครับผม ราคาหลักร้อยนะครับผมถูกๆเลยครับปลาเกรดนะครับเกรด วี ไอ พี เกรด เอ นะครับผม เป็นปลาเกรดที่ สูงสุดนะครับผม ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ผมขอฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผม แชร์ไปในกลุ่มต่างๆก็ได้นะครับผม สำหรับ ไอ ดี ไลน์ นะครับผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมท่านใดสนใจก็แอดไลน์ผมมาเลยนะครับผม ครับผมไปรับชมคลิปปลากันเลยนะครับผม ครับผมสำหรับ เค หนึ่ง นะครับก็จะเป็นปลากัด เอสตาร์ละอองดาวนะครับผม หางเป็นดาวเป็นดาวเลยนะครับหางดำๆเป็นดาวเป็นดาวจุดๆเม็ดเล็กๆเลยนะครับผม หนังดำๆนะครับ ตัวผู้นี้ไซส์ประมาณ หนึ่งจุดหก นะครับผม พร้อมทำนะครับผม มุกโหดๆเลยนะครับผมออกมุกทองๆนะครับเป็นละอองดาวนะครับผม ส่วนตัวเมียนะครับผมจะแถมให้นะครับผม คู่นี้นะครับส่วนตัวเมียผมจะแถมให้นะครับ ตัวนี้ราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับคู่นี้นะครับตัวเมียผมจะแถมให้นะครับหลังคลิปนะครับผมถ้าใครเอาคู่นี้นะครับผมจะแถมตัวเมียให้นะครับ เอาไปทำเลยนะครับผมเป็นปลากัดเป็นสตาร์ละอองนะครับผม หางดำโคตรสวยนะครับผมเป็นจุดเป็นจุดเป็นดาวเลยครับผม มุกก็โหดนะครับผม ครับผมไปดูคู่ต่อไปกันเลยครับผม ครับผมสำหรับ เค สอง นะครับคู่ที่สองนะครับผม คู่นี้มุกโหดๆจัดๆเลยนะครับสำหรับตัวผู้นะครับผมจะเป็นมุกออกละทางละอองดาวนิดนึงนะครับผมเป็นมุกเม็ดเล็กๆนะครับผม เห็นไหมครับผม ออกไปทางละอองดาวนิดนึงนะครับ คู่หางใหญ่กลางตึงนะครับผมทรงสวยๆเลยนะครับผม ฟองดีนะครับผม ยืนน้ำสวยนะครับผมหางกลางตึงนะครับผม ตัวผู้ไซส์ หนึ่งจุดสี่ ของค่อยเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับตัวเมีย หนึ่งจุดสี่ นะครับผม คู่นี้นะครับเอาไปทำแน่นอนนะครับผม สายเลือดดีๆนะครับลูกออกมาก็สวยๆเลยนะครับผม คู่นี้ให้ราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาเลยนะครับผมนี่ไลน์ข้างล่างนะครับผม ได้สนใจแอดมาเลยนะครับผมเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับคู่นี้ คึกทั้งคู่นะครับตัวผู้นี่คึกมากนะครับผมดีดนะฮะ ครับผมไปดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับผม ตัวผู้คึกมากนะครับผม ครับผมสำหรับ เค สาม นะครับ คู่ที่สามนะครับ คู่นี้จะเป็นปลาเกรด วี ไอ พี เลยนะครับผมปลาเกรดที่มุกขุนโหดเลยนะครับตัวผู้เม็ดจะเรียงสวยมากนะครับ มุกตัวผู้นะครับ หางใหญ่ๆเลยนะครับผม ทรงสวยๆเลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับ แต่เกียบสีแดงนะครับ สวยดีนะครับผม ตัดกับโทนสีดำนะครับโคตรเท่เลยนะครับผม ครับผม มุกโหดมากครับมุกโหดจัดๆทั้งคู่แล้วทั้งตัวเมียนะครับคึกทั้งคู่นะครับ ตัวผู้ไซส์ หนึ่งจุดสี่ ค่อนไป หนึ่งจุดห้า นะครับตัวเมีย หนึ่งจุดสี่ นะครับคู่นี้พร้อมรัดเลยนะครับผม คู่นี้ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาเลยครับผมคู่นี้ คุ้มนะครับคู่นี้นะครับเกรดประมาณนี้ ฟาร์มอื่นเขาขายไม่ต่ำกว่า สองพัน นะครับเกรดประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขายให้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม เกรดสวยๆเลยครับเกรด วี ไอ พี นะครับผม ตัวผู้เครื่องใหญ่ๆเลยนะครับผมนี่สวยๆเลยครับมุกโหดจัดเลยนะครับผม เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคานี้นะครับผมถ้า ฟาร์มอื่นเราขายพันขึ้นนะครับผมแต่ผมขายแค่เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมครับไปดูตัวคู่ต่อไปกันเลยครับผม ครับผมสำหรับ เค สี่ นะครับคู่ที่สี่นะครับผม คู่นี้จะเป็นเกรดรองลงมานะครับผม รองลงมานิดนึงนะครับแต่ว่าสวยจัดๆเลยนะครับตัวเมียจะเป็นมุกออกละอองนิดนึงนะครับผมออกไปทางละอองนะครับตัวเมียนะครับมุกโหดๆเป็นทางละอองนะครับผม เป็นคอกเดียวกันทั้งหมดเลยครับทั้งปลานะครับ นี่ตัวเมียสวยมากนะครับมุกออกเป็นละอองนะครับผมสุดจัดนะครับผม นี่ครับมุกออกละอองละอองนะครับตัวผู้ก็มุกโหดๆสวยๆเหมือนกันนะครับผม เครื่องดำๆหนังดำๆเลยนะครับผม คู่นี้ราคาแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเป็นเกรดรองลงมานะครับนิดนึงนะครับผมแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับรวมส่งนะครับผม ตัวผู้ไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับตัวเมียก็ หนึ่งจุดสาม นะครับผม ตัวนี้จะมีออกเป็นละอองนิดนึงนะครับมุกเป็นละอองนิดนึงนะครับท่านใดที่สนใจก็ทักไลน์มานะครับคู่นี้นะครับผม แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม คุ้มนะครับเอาไปทำลูกออกมาก็จ่ายสวยๆเลยครับผม เป็นปลาสายเลือดดีๆครับผมครับไปดูคู่ต่อไปกันเลยครับผม ครับผมสำหรับ เค ห้า คู่ที่ห้านะครับตัวผู้จากมุกโหดๆนะครับผม มุกโหดจัดนะครับผมยืนน้ำโคตรสวยเลยนะครับตัวผู้นะครับคู่นี้นะครับ ตัวเมียก็มุกพอมีนะครับมุกก็โหดเหมือนกันนะครับตัวผู้จะหางกลางตึงดีมากนะครับผมยืนน้ำโคตรสวยนะครับเห็นไหมครับ สวยมากนะครับคู่นี้นะครับผม หนังดำๆเลยนะครับผมคู่นี้เป็นปลาเกรดนะครับผมแต่ว่าเครื่องจะติดใสนะครับใส่น้ำจะติดใสข้างล่างนะครับผมแต่เอาไปหมักใส่น้ำหมักนะครับ ก็ สีสีครอบยังเข้าได้อีกนะครับสีเขาสีครอบอาจเข้าได้เต็มนะครับตัวผู้นะครับผมมันแค่ติดใสนิดนึงนะครับไม่มีปัญหาต่อรุ่นลูกนะครับผม คู่นี้นะครับตัวผู้ไซส์ หนึ่งจุดสี่ ค่อนเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับตัวเมีย หนึ่งจุดสี่ นะครับตัวผู้ยืนน้ำโคตรสวยเลยนะครับผม กระโดงกลางตึงนะครับผมมุกโหดโหดจัดจัดเลยนะครับหนังดำๆนะครับผมพร้อมทำนะครับผมดุดุดันดันเลยครับผม หางเป็นดาวนะครับผมหางออกขอบทองนะครับผม โคตรเท่นะครับ เป็นปลาเก๋นะครับคู่นี้ถ้าไม่สนใจก็ add ไลน์มาเลยนะครับผม พร้อมทำนะครับคู่นี้นะครับผม ตัวเมียจะมุกไม่โหดเท่าตัวผู้นะครับมุกตัวตัวผู้มุกตัวโหดโหดโหดจัดนะครับผม หางใหญ่ๆนะครับผม ครับไปดูคู่ต่อไปเลยครับผม ครับผมสำหรับ เค หก นะครับคู่สุดท้ายนะครับผม ตัวผู้นะครับผม มุกก็โหดเยอะๆนะครับผม ปลายหางติดขอบดำนะครับโคตรเท่นะครับผมเป็นหางดาวนะครับผม คู่นี้นะครับเพิ่งเอาลงมาถ่ายนะครับผมตัวผู้จะ ตื่นน้ำนิดนึงนะครับไม่ค่อยพองนะครับถ้าพองนี่ผมว่าสุดจัดนะครับคู่นี้ พองนี่จะสุดจัดนะครับทั้งคู่นะครับผม ว่าผมลงมาก็ถ่ายเลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับก็คึกเหมือนเดิมนะครับผม เรารู้เวลาตอนพองนะครับ จะสุดมากเลยนะครับผมคู่นี้ให้ราคาแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมเป็นปลาเกรดรองลงมานิดนึงนะครับผม พร้อมทำนะครับคู่นี้ตัวผู้สวยมากเลยนะครับเป็นปลาเกรดรองลงมานะครับ ตัวเมียก็หนังดำๆเลยนะครับมุกก็จะพอมีนะครับผมเป็นคอกเดียวกันนะครับถ้าได้สนใจก็ทักไลน์มาเลยครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย